รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ดาวินชีจะมาชมความสนุกของการชิงไหวชิงพริบกันต่อ ซึ่งแชมป์เก่ากำลังจะโดนปิดเกมในรหัสนี้แล้วล่ะครับ แต่แชมป์จะเอาตัวรอดได้อีกหรือไม่นั้นไปชมกันเลย
2 พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
แม่ของแม่ของพี่ชายของพ่อ แม่ของแม่ของพี่ชายของพ่อ แม่ของแม่ของพี่ชายของพ่อ
พี่อุ๋ยกดอีกแล้วนะครับทีมสตีล
แม่ของแม่ของพี่ชายของพ่อ แม่ของแม่ของพี่ชายของพ่อ
5 วินาที พี่โอครับ คุณน้ำกดครับตอบว่า
ยุงลาย
ยุงลาย ลมแชมป์ครับ สวยงามมากๆแม่ของแม่ก็คือ ยาย
ยาย
พี่ชายของพ่อก็คือลุง ยายลุง ยุงลายครับน้องซาร่าครับ
ยุงลาย อ๋อ
ยายลุงยุงลายล้มแชมป์ครับพร้อมกับเงินสะสม 8,000 ครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแชมป์2สมัยของเราพี่โอครับขอบคุณมากครับ แชมป์2สมัยนะครับต้องบอกเลยว่า สมเกียรติเพราะว่าตอนนี้เรามีกำไรติดตัวกลับบ้านไปนะฮะรวมทั้งสิ้น 14,000 บาทครับพี่โอครับ
ครับครับ
และแน่นอนครับผมยังมีผลิตภัณฑ์ J Hair Serum และเจริยากลับไปใช้อีกด้วยขอบคุณมากๆครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ลงมาปุ๊บเป็นแชมป์ปั๊บคุณน้ำครับ ลงมาพร้อมกับเงินสตีล 2,000 แต่เมื่อสักครู่ปิดจ็อบแชมป์สมัยแรกไปได้ถึง 8,000 บาทรวมเป็น 10,000 ครับ และหนทางการเป็นแชมป์ก็ยังจะต่อไปด้วยทุนที่ดาวินชีก็จะใส่ให้เรื่อยๆขอแค่คุณชนะคู่ต่อสู้และยืนเป็นแชมป์ไปได้นานเท่าไหร่เรายิ่งให้คุณเท่านั้น ดีไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องเตรียมตัวและตั้งสติสมาธิเพราะน้องซาร่าจะส่งผู้เข้าแข่งขันผู้ท้าชิงลงมาอย่างแน่นอนจ้ะ
ได้เลยค่ะ ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วนะคะ ซาร่าขออนุญาตนะคะ หายใจเข้าลึกๆ เรียกสมาธินะคะ เพื่อดึงผู้ท้าชิงคนต่อไปเรนดอม
เบอร์ 5 ครับน้องเป
เบอร์ 5โอ้เบอร์ 5ท่านนี้นะเมื่อกี้ steal ไปได้แล้วนะคะ ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเปค่ะ
คุณเปนะคะ
ค่ะ
คุณเปทำอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้
เป็นครูอยู่ค่ะ
เป็นคุณครูเหรอคะมิน่าล่ะความรู้คุณถึงได้ฉับไวเหลือเกินนะคะสอนวิชาอะไรคะ
สอนฟิสิกส์ค่ะ
สอนฟิสิกส์เหรอคะ
ฟิสิกส์ด้วย
โอ้ แสดงว่าคุณต้องเป็นคนที่มีความรู้กว้างขวางมากเหมือนมหาสมุทรเพราะว่ามหาสมุทรเนี่ยสามารถแปลฟิสิกส์ได้ฮะ ไม่ได้
<laughs> อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะน้อง
ไม่ได้ อ๋ออันนั้นอ๋อแปซิฟิกอ๋อ
แต่ว่า เก่งไม่เก่งไม่รู้แต่เขาคำนวณยังไงของเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยรู้ไหมว่าเขา
ค่ะ
steal ไปเท่าไหร่แล้ว
steal เท่าไหร่คะ
14,000 บาทครับ
เฮ้ย คุณเปเอาจริงคุณไม่ต้องเล่นแล้วแหละคุณมา steal อย่างเดียว ได้กลับไปเยอะมาก
เยอะมากและหนทางของการที่จะนะสะสมกำไรก็เริ่มขึ้นอีกแล้วนะครับแต่ว่าต้องล้มแชมป์ให้ได้
ค่ะ ดีเลยค่ะ
พร้อมไหมครับน้องเป พร้อมเชิญครับ
พร้อมค่ะ
สู้ๆค่ะคุณเปต้นทุนคุณเยอะมากเชิญเลยค่ะ คุณครูสอนฟิสิกส์นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าซีซั่นนี้นี่ทีม steal นี่น่ากลัวจริงๆแต่ละคนนะครับ steal กันได้หมดนะฮะได้หลายคนเลยทีเดียวนะครับเวลาที่มานั่งอยู่ในแท่น steal แล้วอย่างเช่นคุณเปก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ steal ได้สูงมาก 14,000 แต่เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าพอขยับจากที่นั่งตรง steal แล้วมายืนอยู่ข้างหน้านี้ feel จะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นต้องควบคุมความตื่นเต้นเอาไว้ให้ได้นะครับแชมป์ตอนนี้คุณน้ำมีอยู่ 10,000 คุณเปมีอยู่ 14,000 มีอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงครับผมเก็บเข้ากระเป๋าไปได้เลยเพราะว่าดาวินชี ให้คุณใหม่เดี๋ยวนี้คนละหมื่นครับ ลงมาครับคนละ 2,000 ตรงกลาง กับรหัส แรกสำหรับคู่นี้ดาวินชีขอ3พยางค์ครับ รหัสภาพมาครับ 3 พยางค์3 พยางค์นะครับได้ไหมฮะ ทีม steal เบอร์19กดแล้วนะครับ2 1และสิทธิ์นั้นครับน้องซาร่าเป็นของทีม steal ข้างๆน้องเลยค่ะ
คุณอคะ
ครับผม
สามพยางค์คือคำว่าอะไรคะ
Whitening ครับ
Whitening
Whitening
เพราะวิ่ง tonight ถูกต้องครับผม รับไป 2,000 และท่านผู้ชมทางบ้านที่ตอบถูกอีก 2,000 get ไหมจ้าซาร่า
ไม่ get อะไรเลยค่ะตอนนี้
ไม่ get อะไรเลย
หนูดูเป็นแบบวิ่ง10 เมืองจะแบบไปลิงก์พี่ตูนแล้วนะตอนนี้หนูวิ่งเป็นพี่ตูนแล้วนะคะ
วิ่งแบบพี่ตูนเลยไหม9 คนละ 9ถามพี่ออดีกว่า
Whitening โอ้โห
ครับก็ภาพแรกวิ่งครับ
ค่ะวิ่ง
แล้วก็10ก็ ten ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็กลางคืนก็ night ครับ
เฮ้ย
วิ่ง 10 night
วิ่ง ten night whitening ครับ
ถูกต้องครับผมเก่งมากครับ ไม่รู้ว่าเป็นธรรมเนียมหรือเปล่านะฮะเริ่มการแข่งขันคู่ใหม่ทีไรนะฮะข้อแรกมักจะแจกครับผมผู้เข้าแข่งขันของเรานะฮะรวมถึงแชมป์นะฮะใจดีเหลือเกินแต่ข้อ2นี้จะเริ่มไม่ค่อยใจดีเท่าไหร่แล้วนะครับคนละ 8,000 นะฮะตอนนี้ที่มีอยู่ต้องลงอัตโนมัติครับคนละ 2,000 ตรงกลาง2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
555 กังวลจัง 555 กังวลจัง 555 กังวลจัง
2พยางค์นะครับ
555 กังวลจัง
10 วินาทีครับ
555 กังวลจัง 555 กังวลจัง
ไม่มีใครกดกันเลยนะครับทั้งผู้เข้าแข่งขันและทีมสตีล
เขาพูดว่า555
ฮ่าฮ่าฮ่า
กังวลจัง
กังวลจังฮ่าฮ่าฮ่าก็ต้องมีอะไรที่คงตลกหรือว่า
ขำ ขำ
ฮามากๆกังวลจังภาษาอังกฤษคืออะไรฮะ
worry
หรืออีกอันหนึ่ง paranoid หรือเราเรียกกันเป็นสแลงในคนไทยเรียกกันก็กังวลจังเฮ้ยนอยอะไรวะรวมกันเป็นฮานอยประเทศเวียดนามสังงันครับผม
สวัสดีค่ะ
Davinci ขอคืน 4,000 ครับ
ฮานอยฮานอย
แต่ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันเริ่มนอยแล้วล่ะ
กังวลละเริ่มกังวล
กังวลละข้อ 2 ก็แล้วนะฮะก็แจกไปอีกอันนี้แจกคืนมาให้ดาวินชี่ไม่เป็นไรครับยังไม่ต้องสู้เหลือคนละ 6,000 ก็ลงกันแบบอัตโนมัติคนละ 2,000 เป็น 4,000 ตรงกลางครับ รหัสต่อไปนี้ครับดาวินชี่ขอ3พยางค์ รหัสภาพมา 3 พยางค์ รหัสภาพมา กดแล้วครับทีมสตีลเบอร์ 6 ได้ไปนะครับเดี๋ยวมาดูว่าโอกาสจะไปถึงหรือเปล่า น้องเฟย์ครับ
ตัดขนแกะ
ตัดขนแกะ ถูกต้องครับผม อันนี้ไม่ยาก ภาพแรกรองเท้าแตะก็คือเรียกง่ายๆแตะนั่นเองภาพที่2ขนภาพที่3หมากำลังกัดอยู่แตะขนกัดตัดขนแกะ 8,000 ต่อ 4,000 ครับ คุณน้ำครับ มีอยู่ 4,000 ครับสู้เท่าไหร่ครับ
1,000ก่อนได้ไหมคะ
1,000ก็ 1,000ได้เลยครับผมคนละพันตรงกลางเป็น 2,000 ครับ ตอนนี้ถ้าเกิดได้กลับไปเนี่ยนะครับผมก็จะกลับไปเป็นที่ 5,000 ต่อ 7,000 นะครับหรือน้องเปจะขึ้นนำลองมาดูกันครับ รหัสต่อไปครับดาวินชีขอ3พยางค์ รหัสภาพมาครับ3พยางค์ครับ เบอร์3นะครับทีมสตีลกดแล้วนะครับไวมากๆ5วินาที3พยางค์ ได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะฉะนั้นโอกาสเป็นของท่านผู้ชมและคุณอะไรครับ
หนึ่งครับ
คุณหนึ่งน้องซาร่ากำลังจะไปหาคุณแล้ว
คุณหนึ่ง คุณหนึ่งคุณบอกสิคะว่าสามพยางค์นี้คืออะไรคะ
ไตรจีวรครับ
ไตรจีวร รับไปคนละ 1,000 ครับ
โอ้ ไตรจีว
ไตรจีวรเคลียร์เรื่องไตรจีก่อนก็
ร
3G ก็ง่ายๆ3ก็ไตรจีและภาพที่2สกุลเงินวอนนะฮะหรือเงินของประเทศเกาหลีนั่นเองนะครับ ไตรจีวรแปลตรงๆไม่ต้องผวนเลยเก่งมากครับ
เก่งมากเลยคะ ไตรจีวร
ไปอีก 2,000 เพราะฉะนั้นถือว่าคุณน้ำ เลือกถูกมากๆที่ขอแบ่งเล่นแค่1,000 เดียว แต่ว่าไม่ได้ตอบกันเลยนะครับทั้งสองคนทั้งคุณน้ำและคุณเปเพราะฉะนั้นโดนบังคับลงนะฮะ คนละ 2,000 ตรงกลางเป็น 4,000 ครับ และทำให้คุณน้ำเหลืออีกแค่ 1,000 ถ้าเสียตรงนี้ไป รอบหน้า คือโอกาสสุดท้ายของคุณน้ำ นะครับ 4,000 ตรงกลางครับ3พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ถึงคิวสุธิราชลั่นไก ถึงคิวสุธิราชลั่นไก ถึงคิวสุธิราชลั่นไก
เบอร์2 นะครับกดแล้วนะครับทีมสตีล
ถึงคิว
คุณน้ำครับ
ตากุ้งยิง
ถูกต้องครับผม โอ้โห แก้สถานการณ์ได้จริงๆนะครับรับกลับไป 4,000 บวก 1,000 ตอนนี้ เสมอกันที่ 5,000 ครับ ทำไมถึงตากุ้งยิงก็เพราะว่าถึงคิวสุธิราชลั่นไกล ก็คือถึงคิวก็คือถึงตา ของสุธิราชก็พี่กุ้งสุธิราช นะฮะ ตากุ้งลั่นไกลก็คือการยิง ตากุ้งยิงเก่งมากครับคุณน้ำครับสู้ต่อครับ
เอาแล้ว
น้องเปจ๊ะ 5,000 ครับสู้เท่าไหร่ครับ
2,000ค่ะ
2,000 นะครับมา 2,000 เป็น 4,000 ตรงกลาง6 พยางค์ รหัสภาพมาครับ เบอร์13กดแล้วน้องเปก็กดแล้วนะครับผมตอบว่า
ขึ้น15ค่ำเดือน6
ขึ้น15ค่ำเดือน6ถูกต้องครับ หรืออีกทีก็คือ วันวิสาขบูชานั่นเองนะครับได้ทั้งสองแบบนะครับ ขึ้น15ภาพที่2มืดนะฮะตอนกลางคืนหรือหัวค่ำ ภาพที่3ดวงจันทร์หรือเดือนนะฮะดวงเดือนและภาพสุดท้ายน้ำหกรวมกันเป็นขึ้น15ค่ำเดือน6หรือวันวิสาขบูชาขึ้นนำ 7,000 ต่อ 3,000 ครับ แต่คุณน้ำครับ เราเหลือ 3,000 เราต้องสู้ละเราจะสู้เท่าไหร่ครับ
2,000
2,000 นะ
2,000ค่ะ
2,000 มาเป็น 4,000 ตรงกลางครับ กับรหัสนี้ดาวินชีขอ1พยางค์1พยางค์ รหัสภาพมาครับ1พยางค์1พยางค์ รหัสภาพมาครับ5 วินาที ได้ไหมครับ1พยางค์ ไม่ทันนะครับผม20 วินาทีนี้กลายเป็น20 วินาทีที่สั้นมากๆสำหรับทุกคน คำตอบที่ถูกต้อง คือ ล้าน ภาพแรกเป็นภาพของวงดนตรีวงอะไรครับ วง Mild Mild สะกด M I L D
ดี
แต่ภาพที่2บอกไม่ดีก็แปลว่าตัดตัว D ออกไปไม่เอา D ก็เหลือแค่ M I L ภาพสุดท้ายสิงโตหรือ Lion เอาคำว่า Lion L I O N กลับไปประกบกับ M I L M I L L I O N ออกเสียงว่า million แปลกลับเป็นไทย ล้าน
โอ้โห
ดาวินชีขอคืน 4,000
ย โอ้
พลาดไปไม่เป็นไรโอกาสยังมีแต่เป็นโอกาสสุดท้ายครับแชมป์ โอกาสสุดท้ายแต่ก็เป็นโอกาสที่เราสามารถดึงกลับมาได้ หมดหน้าตักแชมป์ เป็น 2,000 ตรงกลาง และถ้าเกิดแชมป์ของเราคุณน้ำนะฮะสามารถดึงกลับไปได้ก็อยู่ต่อ3พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณน้ำครับเร็วมากตอบว่า
อาละวาด
ถูกต้องครับอยู่ต่อครับแชมป์ โอ้โห สวยงามจริงๆ คิดได้เร็วมากนะครับผมแค่3วินาทีเท่านั้นเองอาละวาดนะครับภาพแรกน้องอาอาเดอะสตาร์นะครับภาพที่2พี่เขาทรายของเราหรือพี่ระกำลังวาดรูปอยู่เป็น อา ระวาดหรือ อาละวาดกลับมาเป็น 2,000 ต่อ 4,000 ครับ
ว้าววันนี้ดูเดือดดูเดือด
แต่ว่าความวิกฤตนะฮะสำหรับพี่น้ำนะฮะหรือแชมป์ของเราก็ยังนะฮะ ไม่หายไปเพราะผมเชื่อว่าน้องเปต้องสู้เท่าไหร่คะ
2,000 ค่ะ
2,000 ครับผมเพราะฉะนั้น วิกฤตอีกหนึ่งรอบถ้าดึงกลับมาได้ รอบหน้าน้องเป จะตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตอย่างแน่นอน มาครับคนละ 2,000 หมดหน้าตักแชมป์ของเราอีกหนึ่งรอบครับเป็น 4,000 ตรงกลางดึงกลับมาได้ เป็น 4,000 ต่อ 2,000 แต่ คุณน้ำต้องกดและต้องตอบให้ถูกด้วยต้องถอดรหัสให้ได้ ถึงจะอยู่ได้ไม่งั้นเสียแชมป์และกลับบ้าน Davinci ขอ 2 พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
แชมป์จะเปลี่ยนมือหรือไม่หรือว่ารหัสนี้คุณน้ำจะเอาตัวรอดไปได้อีกครั้งพรุ่งนี้กลับมาลุ้นกันต่อเวลา 5 โมงเย็นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ